ถึงแล้วพี่น้องนะผู้อื่นก็บ่ได้อยู่นำเรา ขุดเพราะว่าสิคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตรงนี้ว่าจะได้ลง ทางนี้นะ หลายแล้วเนาะ ตัดได้บ่
ได้กลับมาแต่เชฟปูนได้อย่างพาเราเทบ่
พอดีแล้วได้มือพอดีดินมันแน่นเลย
อืม
เอาพี่น้องเนาะก่อนเฮาสิกลับเนาะพี่น้องก่อนมันสิค่ำเนาะเดี๋ยวทางบ่าวสดีก็สิได้พา อ่าการขนดินเนาะเข้าถมเนาะ อ่า หน้าเฮือนบ่สิงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ อ่าหน้าบ้านเฮือนซานบ่าวสิงคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่ะสองพี่น้องเนาะเดี๋ยวพากัน อ่า ขุดดินพี่น้องเนาะ สบายดีบ่สิง
อ่าสวัสดี
อืมรอว่าจะว่า รอบ่เห็นเจ้าของ
อ่า
รอแล้ว <laughs> ธรรมดาเนาะน้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวทางเฮาก็สิอ่า ขุดขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเข้าถม อ่า ให้บ่สิงก่อนพี่น้องเนาะมาบ้านเฮือนซานบ่สิงก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเสียมเจ้านะบ่สิง
เอามาโจมนี่ออกนี่โจมนี่ออกซอยนี่บ่โจมบ่
หึ
ถ้าจะเอาเว้นทางไหน
ออกบ่ออกบ่ใช่
บ่ค่อยชูรถเขาออก
เอานี่เอาได้นี่ โอ้ย โอ้เขาแค่นี้
มา เดี๋ยวถึงแม่ได้มันชิดแล้วมันถึงว่าจะเห็นได้
ปล่อยแล้วก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่บ่ได้อยู่นำพี่น้องเนาะ
มาต้องค่ำแล้วมาสดี
ส่วนได้บ่สิง
หกโมงหกโมงเข้าหกโมงเช้าเลยหกโมงเช้าเลย
เพราะว่านั่นเด้บ่เห็น
เฮ้
เข้ามาแล้ว มันละเอียดอ่อนเด้
เออ เนาะ
เพิ่งบ่แอนสิยู่ซอยฟ้านหนึ่งเด้อ
อ่า
เพื่อขี่รถจักรเมื่อบ้านค่ำเลยได้
ทำนะบ่
มื้อนี้เป็นแห่งวันศีลค่ำ
โอ้ยนั่นแหละคำ
ก็เลยอยากกลับไปเว้นเนี่ยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงหกโมงจะเข้าหกโมงครึ่งแล้ว
โอ้ยสบายเด้อว่าเด้อ
อืม ฟ้าเริ่มสลัวแล้วเนาะ
โอ้ยตายโอ้ย เอาสิ เอา กุดช่อยถมเจ้าได้มั้นี่
อืม
อื่นนี่ขอยบ่ได้อยู่น้ำอื่นนี่
เออมีแต่บ่แอนแหละอยู่
แม่นนี่แหละมีแต่ อ่านำบ่แอนนะ
อยู่ซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจักโลรอจักใด เพราะว่า เวลาก็ค่อยค่ำลงแรงเริ่มสลัวเลย
อืมแม่นได้วัน
วันชินวันชิน
พระพระใหญ่บ่มื้อนี้
วันชินดับพระใหญ่แม่น
สิดับซะบ่
วันพระใหญ่เนาะ
อือ
อืมเลยจะกลับไปเว้นแน่พี่น้อง พระเจ้าก็
เอาบ่
แม่พระเจ้าบ่กลับบ่
ครับคือกัน
เนาะ
เดี๋ยวส่วนนั้นช่วยว่ากินก่อน เฮ็ดจุกกิน สวัสดีพี่น้องเนาะ ต่อไม้ฟุบลงโทษ
กลับก่อนเด้อบ่าวทะเลเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจแล้วว่าเอ็นเลย
อ๋อกลับก่อน พ่อแม่พี่น้อง
โดย
ใกล้จะค่ำแล้วเริ่มสลัวแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดบ้านฮอดชินเนาะ
เอาว่าสิ่งเข้าบ้านนี่ เอา มาว่าเฮเจ้าบัดนี้ เบิดมือเลยบัดนี้เนาะ
กลับก่อน
เฮาก็เฮ็ดอัน
ว่าจะกลับไปเว้นแล้วนี่
มูลค่าโซฟาสร้างพี่น้องกันเนาะอัปเดต
หกโมงหกโมงครึ่งแล้วนี่
โทรกัน ปล่อยความลงแรงมาแต่ก็ อืมก็เป็นตาเฮ็ดแน่ เนาะ เด็กก็บ่ค่อยเด็กไปได้เนาะมันค่ำเนาะสิ
ค่ำแล้ว
<laughs> พุดซอยว่าสิ่งนะพี่น้องนะผู้อื่นก็บ่ได้อยู่นำเรา ขุดเพราะว่าสิ่งคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเอ้ย <laughs> โพดอย่าลืมโพดเด้อหมักทั่วเฮานี่ว่าสิ่ง อย่าลืมโพดเด้อตอนแรง ไม่ยังเนาะ
โอเคค่ะแท้จ้ะ ครับก็ได้ครับเด้อ โอเคจัง จับนี้สั่งเนาะ
ล่มเลยโอ้ว่าสิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เราอ่อนไป <laughs> คือว่าเรากับเมื่อวัดมือพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานวัดมือวัดเว้นพี่น้องเอ้ยก็พอสร้างพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ รถขาเราอ่อนเราก็ได้ ไปซอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โตใหญ่เลยเนาะ ดูหุ้นแล้วว่าสิ ไม่ปีกไม่แป้นบ่ไม่ไม่ยังจะว่าสิ ไปเฮ็ดพื้นเด้อ ปรับหน้าดินไปนำเด้อเนาะ บ่ใกล้แน่มื้อนี้พี่น้องบ่ได้เอาไปเอาไกลมื้อนี้ จะรถสิพ่อว่าจริงเจ้า ที่เขาไว้หลายเนาะ ไขมันหลายโพด หอบเลยพี่น้องเอ้ย ตอนออกกำลังกายเรื่อยคือว่าสิ่งแล้วนี่ อ่า ได้อีกรถแล้วบ่สิ
อะไร สาม
สามรถบ่ อืม มือกะทั้งบ่สิงกะเฮ็ดกับบ่แอนได้พี่น้องเอ้ยมื้อเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่จักมื้อพี่น้องเอ้ย ไปพู้นแหละพี่น้องเนาะอยู่ อ่าขึ้นเซโปนบ้านตะนางพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแจกอ่า คือทางพระอาจารย์สิมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาแต่ฝั่งไทยเอาไปแจก อ่าชุดจังซี่เนาะให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ อ่า ยากอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะชนบทพี่น้องเอ้ย อยู่เซโปนพี่น้องเนาะ อ่า ไปกับพอได้ฮู้ภาษาเพิ่นปานใดพี่น้องเนาะบางเทื่อเพิ่นก็บ่เข้าใจภาษาเฮานำแน่เนาะ
คำมาคำได้แบบเย็นเนาะ
กินเด้อแต่ข้อยจะเฮ็ดตอนแรกนี่
รู้ดีเจ้ามื้อนี้เนาะ รู้สมื้อนี้ติ
เมื่อยก็อด เมื่อยก็อดเอาแล้วข้อยก็ได้
ไปก็รู้สมื้อนี้ติ
มื้อแรกข้อยขี้คร้านน่ะเนาะ <laughs>
ได้แล้วนี่เด้
เอาไว้ที่มันเดือกันไว้ที่กลางเลย ถมกลางเลยเด้ พอว่าบ่สิ พอก็สิข่อยสิบ่พูดอีก พอแล้วเนาะ พอบ่ พอแล้ว พอเนาะ
มันมาให้ถึงจัดแจงใช่ไหมอีก
เอ้ย
เก็บเครื่องอุปกรณ์ได้บ่าย
เก็บอุปกรณ์บ่
โอ้ทำเลย
ไปช่วยป้าข่อยบ่
เพื่อเมื่อซื้อเครื่องอีก
เออ ซื้อเครื่องเนาะ เรียบร้อยเนาะ เนาะเต็มคาราเบลเลยนี่ ดินทรายมันเป็นดินนี่อ่อนคักเมี่ยงเนาะ พอบ่เต็มแล้วบ่ บ่เนาะ แต่บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เต็มคาราเบลเลยเราเห็นบ่ตัว จัดชุดไทยจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ โอ้พี่น้องเลย ถมแป้นนั้นได้บ่
เฮ้ยเอาได้หรอกง่ายได้
เอาได้บ่
ก็ยังซะไป
บ่สะบ่
เออ
บ่สะบ่
ซะได้บ่เอาซะ
ตรงนี้ว่าจะนั่นลง สะไม่ได้นะ ไหลแล้วเดี๋ยวเนาะ ตัดได้บ่
แล้วก็มาแต่เชฟปูนมาได้ยังพาเราเทบ่
พอดีแล้วได้มือพอดีดินมันแน่นเลย
อืมอันนี้ก็ยังแน่นเลยเห็นบ่
อืม
ตัวเฮานั่นน่ะ ตัวเฮาเชก่อนน่ะยังแน่น
เขาเหยียบไปเหยียบมาเนาะ
เออ
ไม่ต้องมา เพราะว่าอย่างหนึงเขากับถมมันก็ เห็นอยู่แล้วนะ บ่ว่าน้ำก็ได้ว่าจะว่า
บ่มาก็ได้
เนาะแน่นอยู่เนาะ
เออ มันแน่นบ่แห้งเลย ตีตีก็ขอบแล้วก็ก็นั่นก็นิดนึงก็ได้ก็พอดีตอนเฮาสิเทก็ เอาน้ำสาดๆใส่นิดนึง สร้างกันแล้ว
บ่เดี๋ยวว่าสิเนาะเหยียบไปเหยียบมากะ
สร้างกับพ่อซะมุกนักอีดีสร้างมื้อนี้กะ
ครับเนาะผู้ชายเฮามื้อนี้
เดินครับ ว่าในเราก็อยู่ใกล้ๆเนาะ แล้วอันที่ว่านั่นก็ผู้เนี่ยผู้อยู่ไกลผู้อยู่นั่นต่างหากกันนะเจ้า
นี่เราอยู่กับหม่องเนาะอยู่ใกล้
เออ มื้อก็มื้อแล้วนะมื้อนี่ มื้อก็ถือไว้แล้วผู้ใหญ่ว่าฉันกลับมาแต่
แล้วมาก็
อ่า
หารอบก๊อกเลย
โอ้
คือบ่
คัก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 
คือบ่ ย่อก่อนดีกว่า ยกโป้
จังซี่เลย
อ๋อตายันโป้เจ้าเห็นได้เดี๋ยวเนาะ
จังซี่เลยจังซี่เลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีเด้อเนาะมาเซนพี่น้องเอ้ย
ให้เพียงกันแล้ว
โดย
เฮาตีขอบไม้ใช้ก้อนบ่ได้
ยังก็จริงนั่นเนาะ
เออตีขอบเลยเฮาจัง หม้องใดมันบ่คักเฮาก็จังขนมาใส่อีก
อืม
เห็นขอบมันได้ โอ้ฝนก็บ่ตกอีกมื้อนี้ก็
แน่นอนนี่เนาะ เบี้ยนหนีเลยเนาะ
ดีเนาะเย็นเนาะ
อืม เหยียบบ่ทิ้งเหยียบ
งั้น อ่ากลางคืนน่ะสมมุติว่าฝนตกน่ะ เจ้าแก้ผ้าตังมาปกปูนไว้ได้บ่สิถ้าว่ามันมีลมอะนะ ถ้าว่ามันมีลมฝนสาดฝนหยังนะแก้ผ้าตังมาปกไว้ มันถึงไอ
มาคุมปูนไว้เนาะ
เออเพราะว่าถึงไอฝน
อย่ามันถือไอ้คนเด้อย่ามันแข็ง
ถึงไอฝน ถึงไอฝนไอแข็งเขาแหละ
อืมแม่นเลย
เปิดรถประตูอันผมเยี่ยมจะไหนมาให้ลมมันลวงมันจึงเย็น
ตอนตอนตอนสินอนจังปิดเนาะ
<laughs> ลวงแล้วอย่างลมมันยังลวงจึงเย็น อ่าตัว สร้างกับกลับเลย
โอ้ย ใจร้ายพ่อ
อันนี้ก็สิกลับคือกันอันนี้ก็
เพิ่นจังลุยงานใหม่เนาะมื้อเนาะ
<laughs> เออมาตายไปเฮียนะ
ค่อยจัก ไปกินแว่นตา ไปสาพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ เดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบ่ได้พ้อกันได้บ่สิเอ้ยมื้อมื้อหน้าเด้อ อ่าก็ว่ามื้อหน้ามื้อหน้าพุ่นแหละสิได้พ้อกันอีกพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อกลับก่อนข่อยกันนะเนาะ นอนรับฝันดีเด้อบ่แลงเด้อ <laughs> ไปสาพี่น้องเนาะทางวาสดีก็ อ่าจะได้ กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้งามตะมุตะเมาะอยู่บัดนี้เนาะ เสร็จแล้วบัดนี้ อ่าโอ้โห เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่น้องเนาะผู้ เดี๋ยวเอาบริเวณบริเวณ ข้างก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ปลาตัว ผมหักปัญญังบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ ฮะสาวเบิดแล้วบ่เซียน
นี่ นั่นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาคลิปนี้ลงก่อน
อ่ะอ่ะทิปข่าวแจ้เดี๋ยวค่อยถือ ไปพี่น้องเอ้ย หามเตียงบ่
เอาเที่ยงเลย
อ่าเดี๋ยวหามซอย เอา หนึ่งสองอึ๊บโอ้แขนเดียวเลยน้องเฮงเนี่ยว่าสิ่งหนึ่ง อีกบ่มองไหน ได้อีกบ่ แต่พอระว่างได้ก่อน <laughs> อ่า พี่น้องเนาะ ไปสวัสดีพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนนะพี่น้องเนาะเนาะ บอกเลยติดกระคัดพี่น้องเอ้ย หายใจก็แห้งแน่ <laughs> มาตุ้ยไขมันอุดตันบ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ไป
พอดีสำเร็จ
เรียบร้อยบัดเนาะ พอดีงาม นี่เขาเอาไว้ข้างหลังเนาะเป็นยังเนาะ
เออมาข้างหลังก็ก่อนครับ
บ่ตกดอกบ่ตกจะเอาเข้าเนาะ พี่น้องเนาะ อ่าเถอะ บริเวณทางหลังเลยพี่น้องเด้อเนาะ
นี่ขอไปถ่ายรูปในบ้านได้ไหม
ด้านข้างพี่น้องเลย
เออจะยืนยืนยืนอยู่มุมนี้เด้อ ยืนอย่างกระถ่ายรูป
ตัวตัวตัวแมงไม้
เออ
โอ้มืดฟ้ามืดฝนก็ตกพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่ามันมันบ่ตกจักเทื่อพี่น้องมันมาวันนี้แล้วก็อ้อมไปพุ่นเนาะ พี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็ยืนยาวเนาะ อ่าสิจบกับบ่จบจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะจบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะ ลาไปก่อนเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ